ทุกสาขา
ครับนี่คือปั๊มน้ำมันที่ เลยสระบุรีมาหน่อยนะฮะ
ต้อนรับเทศกาลทุเรียนส่งความอร่อยตรงฤดูกาลกับไอศกรีมทุเรียนหมอนทอง
มีเบอร์เกอร์คิง เซเว่นเส้นมีนะฮะ
อร่อยเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวอัญชันที่เยอะที่สุด
มีแม็กเอาเลทด้วย ห้องน้ำก็มีสองที่นะตรงนี้ที่หนึ่ง นะฮะปั๊มใหญ่อยู่ ที่ขายของเยอะเลย ครับ นะฮะ ห้องน้ำหนึ่งที่นะ มีที่ขายของเยอะเลย นะครับ ขายของฝากก็เยอะที่ศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์อาหาร นะฮะ ตรงนี้ ศูนย์อาหารนะครับศูนย์อาหารครับ แบบเซียนบะหมี่เกี๊ยว ของที่ระลึกกล้วยทอดอัมพวา ที่มีที่ขายโอ้ชุดไทย ครับ โผล่มาโผล่ตรงอเมซอนที่ นู่นนะปั๊มอยู่ทางนู้นนะ นู่นเป็นเนินเขาเป็นภูเขาเป็นวัดอะไรสักอย่าง เนี่ยอเมซอน อเมซอนอยู่คู่กับปตท.อยู่แล้ว จัดให้สวยมาก สลากกินแบ่งรัฐบาลเรายังไม่มีเลขเลยฮะ ครับมีห้องน้ำอีกที่หนึ่งห้องน้ำมีสองที่ ครับ น้ำส้มควันไม้ ของที่ระลึกขายของที่ระลึกเยอะเลยฮะ จัดหน้าร้านนี้สวย เลยนะอย่านั่งน้องบัว ที่กดเงิน ไทยพาณิชย์ ธนชาติกรุงศรี มาถึงเซเว่นแล้วฮะ ที่พหลโยธินถนนใหญ่ เส้นใหญ่เลย ผมว่าจะหากินกาแฟจะกินดีไหม 97 อันนี้รถเรานะฮะ 98 99คือรถเรานะฮะ ขอติดเครื่อง แอร์เย็นฉ่ำซะก่อน ให้ครบ4 นาทีฮะจะได้เปิดเพลงฟังเพลงกัน บรรยากาศผมถ่ายให้ดูตะกี้นะฮะ มาจากตรงนู้นนะฮะ ห้องน้ำฝั่งนู้นนะแรกมีติดแอร์ด้วย ผมมาจอดหน้าเซเว่น มีสเวนเซ่น แต่ไม่มี KFC นะปั๊มนี้ นะฮะ ครบ4 นาทีกว่าเมื่อไหร่ผมก็จะ วนไปที่ใหม่ละ หรือจะไปนั่งข้างหน้าเซเว่นสักพักก่อนก็ได้ เอาให้ชัวร์หรือก็ไปหากินกาแฟสด สักแก้วหนึ่งก็ได้ รอเวลา บ่ายโมงครึ่ง ฮะตอนนี้มัน 11 โมง ครับรอเวลา11ตอนนี้ 11:43 โอ้ บ่ายโมงครึ่ง เกือบ2 ชั่วโมงฮะ ก็รอไปแล้วครับ เนี่ย ไม่ก็120,000 4เลยมา 4,000 แล้ว 4,000 โลแล้ว ก็บอกเขาตั้งแต่นานแล้วนะว่ามันมีบอกว่าอย่าให้เกินอย่าให้เกิน แต่เขาไม่มีเวลานะฮะแค่นี้ก่อนนะครับ